ที่ป้ามาบอกนะไม่ใช่อะไรหรอกป้าเห็นคุณโอน่ะเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากินเลยไม่อยากจะให้โดนหลอกนะ
คุณกล้ามากนะคุณบอกมาวันนี้ไปไหนมา
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะโอ
ก็เธอนะสิ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณโอ
อ๋อ
พอดีป้าเห็นประตูไม่ได้ล็อกเปิดอยู่ป้าก็ถือวิสาสะเข้ามานะคะ
อ้าวป้าโอนั่นเองอ่ะเอามามาป้านั่งก่อนครับแหมคนกันเองทั้งนั้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ อืมแล้วนี่ป้ามีธุระอะไรป่ะครับ
เอ่อ คุณปู่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่อยู่ครับป้า
<laughs> คืออย่าหาว่าป้าอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าขี้ฟ้องเลยนะคะ
อือ
แต่ ป้าเห็นคุณโป๋อะขึ้นรถไปกับผู้ชายสองต่อสองเลยนะคะ
เฮ้ยป้า ผมว่าป้าเข้าใจผิดหรือเปล่าครับมันไม่น่าเป็นไปได้นะครับป้า ป้าตาตาฝาดหรือเปล่าป้า
แหม ป้าไม่ได้แก่ถึงจะได้ตาฟงตาฝาดไม่เห็นคนนะคะป้าเห็นจริงๆว่าเป็นคุณโป๋ค่ะขึ้นรถไปกับผู้ชาย เฮ้ย นั่นมันคุณโป๋แฟนคุณโอนี่หว่า อืมไปกับใครวะน่ะ อย่างเงี้ยต้องไปฟ้องคุณโอซะแล้ว
สรุปอะ ป้าเห็นจริงเหรอ
ก็จริงนะสิป้าเห็นเต็มสองตาเลยนะคุณ
เลวที่สุดเลย
ป้าเหรอ
เปล่าป้า
นี่ที่ป้ามาบอกนะไม่ใช่อะไรหรอกป้าเห็นคุณโอน่ะเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากินเลยไม่อยากจะให้โดนหลอกนะ เออถ้ายังไงอ่ะป้ากลับก่อนแล้วกันนะ
ครับป้า
อ้าวป้าโอ
เน่ คุณนี่กล้ามากให้ทำแบบเนี้ย
โอ้ นี่โอตกปกทำไมอ่ะ
เน่ คุณกล้ามากนะคุณบอกมาวันนี้ไปไหนมา
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะโอ
ก็เธอนะสิขึ้นรถไปกับผู้ชายสองคนฉันน่ะเห็นเต็มสองตาเลย
ขึ้นรถงั้นเหรอ
ใช่หน้าไม่อายแต่งงานแล้วยังจะขึ้นรถไปกับผู้ชายคนอื่นอีก
สรุปก็คือป้านี่เองที่พูดให้โอเข้าใจแบบเนี้ย
ป้าก็แค่บอกความจริงเพราะไม่อยากให้คุณโอน่ะโดนเธอหลอก
ใช่ ป้าพูดถูกทุกอย่างอ่ะเนี่ยฉันนี่บอกมาแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครฮะปอคุณไปกับใครมาคุณบอกมาสิปอ
โอ้ยโอ เจ็บนะ
เฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยจะมากเลยนะเว้ยโอ
คุณโอคะคุณโอคะนี่ไงคะผู้ชายอ่ะที่ไปกับโป๋อะค่ะขึ้นรถไปด้วยกันสองคนเลยค่ะคนนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เหรอป้าที่ ไอ้ พาโป๋ไปอ่ะ
ใช่ค่ะคนนี้แหละ
ไอโอ มึงบอกเขาไปดิว่ากูเป็นใคร
ป้าผู้ชายคนเนี้ยเขาก็เป็นพี่ชายแท้ๆของโป๋เขา
ฮะ พี่ชาย
ใช่ นี่ป้า อีพวกมนุษย์ป้าอย่างป้าเนี่ยนะชอบสร้างเรื่องสร้างราวคนอื่นเขาทำให้คนอื่นเขาแตกแยกชอบนินทาชาวบ้านเขาเนี่ยวันนี้นะผมไม่แจ้งความป้าก็ดีเท่าไหร่แล้ว รีบออกจากบ้านผมเลยไป
เออคือ
ไปดิ
ป้าขอโทษป้าเข้าใจผิดจ้า
ป้าป้าก็อายุปูนนี้แล้วนะแทนที่จะสอนลูกสอนหลานไม่ให้นินทาคนอื่นเขาป้ากลับมาทำเองแบบนี้มันใช้ได้เหรอ ฮะ เนี่ยรีบออกไปก่อนดีกว่านะวันนี้ผมยกโทษให้ถ้าผมทนไม่ไหวขึ้นมานะผมแจ้งตำรวจแน่แล้ววันหลังทำอีกนะ ไป
จ้าจ้าจ้าไปก่อนนะจ๊ะ
ป้ารีบไปเร็ว เว้ย
ส่วนมึงอ่ะมันจะมากแล้วนะเว้ยที่มาทำกับโป๋แบบเนี้ยกูสาวไว้ใจให้มึงแต่งงานกับน้องสาวกู ไม่อยากเชื่อเลยมึงทำกับน้องสาวกูแบบนี้เนี่ย ถ้ามึงจะทำกับน้องสาวกูแบบนี้เลยนะมึงอยากน้องสาวกูไปเลย
พี่ดิมคือ ผมขอโทษนะพี่ผมผมใจร้อนแล้วผมก็ขาดสติไปหน่อยอ่ะพี่ พี่พี่ยกโทษผมนะพี่
ยกโทษให้เขาเถอะพี่เรื่องเข้าใจผิดนิดเดียว
เคลียร์กันเองแล้วกัน แต่อย่าให้กูเห็นมึงทำแบบนี้กับน้อง
พี่ โอ้ โหเป็นไรเปล่าอ่ะโอ้โหเจ็บไหมอ่ะ
ทีหลังอ่ะก็อย่าด่วนสรุปอะไรหัดฟังคนอื่นบ้างไม่ใช่ฟังคนนึงแล้วก็มาเข้าใจผิดคนอื่นเขาแบบนี้
จ้ะ โอ้ขอโทษนะโป๋ ใจร้อนอ่ะก็คนมันรักอ่ะนะขอโทษนะ
อืม
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
บางรัก ชาแนล